แม่ใหญ่ของเราก็คือคุณครูแมวนะครับนะครับจะ
อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น
ถึงคำที่แม่ก็เคย แนะนำแม่ก็เคยกับเด็กๆก็เขาก็เห็นว่าเราทำงานเพื่อพวกเขาเพราะฉะนั้นป้าก็ขออวยพรให้ สิ่งใดก็แล้วแต่ณบัดนี้และต่อจากนี้ไปที่คุณทีมมุ่งหวังปรารถนาหรือว่าจะต้องเดินทางไปถึงก็ขอให้สิ่งนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ
เป็นพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆนะครับดูแลคุณครู ส่งต่อความรู้ต่างๆช่วยเหลือคุณครูประคับประคองทีมเพื่อให้อะไรเพื่อให้สุดท้าย พ่อแม่ประจำบ้านต่างๆก็ดูแลเด็กๆได้อย่างดีที่สุดนะครับปรึกษานะครับ อย่าลืมกลับมานะครับพวกเราคิดถึงขอบคุณครับ
พี่ทีเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ป้าเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง มีความตั้งใจที่จะทำงานคุ้มครองเพื่อเด็กจริง ๆ
แม่ทินก็เป็นแม่นะคะเป็น หัวหน้านะคะของพวกครูของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกเรานะคะช่วยเหลือพวกเราต้องขอขอบพระคุณแม่ทินนะคะที่ร่วมงานกันมาสิบปีนี้
ตลอดสิบปีที่ผ่านมานะคะแม่ทินเป็นทั้งผู้รับและก็ผู้ให้ที่ดีค่ะ สำหรับหนูแล้วก็เด็กๆหลายๆคนเป็นทั้ง safe zone เป็น แม่เป็นคุณครู บางทีเป็นแม้กระทั่งเหมือนเพื่อนให้เลยเป็นเพื่อนปรึกษาคนหนึ่งขออวยพรให้ แม่ทินนะคะมี มีชีวิตใหม่ที่ดี พวกหนูก็ไม่มีอะไรตอบแทนค่ะ นอกจากรวมถึงตัวหนูด้วย ตั้งใจจะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีของสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ทินอยู่กับเรามาสิบปีแล้ว ใช่ผมเอ่ออยู่ตั้งแต่ผมตัวน้อยๆก็ก็ขอบคุณแม่ทินที่ ช่วยดูแลให้คำปรึกษาเราตลอดครับในระยะเวลาที่ผ่านมา
ให้มาพบกับลูกๆที่น่ารักนะคะแล้วก็ทีมงานที่ คือมองตารู้กันหมดเลยว่าจะจะต้องยังไงเราทำเพื่อเด็ก ค่ะบุพเพสันนิวาสเนาะลิขิต ให้พวกหนูมาเป็น ลูกหลานแม่นะคะ แล้วก็ขอฝากว่า หากเรามีความเชื่อฟัง พ่อแม่เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ แล้วก็หน้าที่ของเรา ไม่ไม่ยากเลยหนูสำเร็จแน่นอนนะคะ ความสุขแล้ว ความภาคภูมิใจแล้ว ที่ทำให้หนู มีชีวิตใหม่ ยังไงก็ ฝากนะคะ คือเรียนให้จบเนาะ
ทำงานของ
ขอบคุณมาก หนักเนาะก็เพื่อแบบผู้บริหารแล้วก็เด็ก ได้ ขอบคุณเป็นได้ทุกอย่างเลยเซเว่นอีเลฟเว่นทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรงนะ ขอบคุณครับ
เคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่ฉันนั้นคิดถึง ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ทุกอย่าง ทุกๆอย่างมาด้วยกันเพื่อให้เราสั้นๆ